นะครับอ่ะต้อนรับกันเลยละกันตอนนี้มาพร้อมเรียบร้อย
และนี่คือผู้กำกับของเราพี่ทรายเจริญปุระและน้องๆนักแสดงจากรักจัดหนักสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
เอาล่ะนะครับวันนี้มากันครบเลยเซต
สวัสดีครับ
กล้องไหนอะแม่
เลยทีเดียว
แม่
นี่แม่สื่อกับแม่
แม่ แม่ฮะ
คุณแม่ คุณแม่พี่ทรายใช่ไหมคะ
แม่เราชื่อแอดเรียกเลย
แม่หนูเป็นแฟนคลับพี่ทรายตั้งแต่สมัยคุณครูกระดาษทรายแล้วแม่
ต่ำมาก
หนูจะขับร้องคุณแม่ฟังค่ะ
กูกระดาษทราย
ของพี่นี่ก็ติดตามอ่า
อย่าให้เราร้องเพลงเธอ
อ่า
มันก็ไม่หนีกันหรอก
ฉันละเบื่อคนมีปม
โอเค แม่อ้าปากซ้ายรู้เลยว่าติดตามเรื่องอะไร
เออ
ครับผม
ครับผมแม่
วันนี้เดี๋ยวเราแนะนำตัวกันก่อนดีกว่าเด็กๆไล่เรียงกันมาเลยค่ะ
อ่า
ครับ
อืม
เอ่อฟลุกศิครินทร์ผลยงครับแล้ว
พระเอกของเราใช่ไหมครับ
ครับ
น้องฟลุกนั่นเอง
มันมีสามตอนพี่เชา
ค่ะ
อ๋อมีสองตอน
เออโห
เออ
ของน้องฟลุกอยู่ตอนไหนครับ
อยู่เอ่อเล่นเป็นวิทย์ในตอนไปเสม็ดครับ
ไปเสม็ดค่ะ
ไปเสม็ดนะครับผมอ่าน้องฟลุกนะฮะถัดมาครับ
ค่ะปลายฟ้าสีตามหาวิเดชากรค่ะรับบทเป็นแอนตอนไปสมิธค่ะ
ป้า
อ่ะชื่อเล่นดีกว่าพี่จะได้จำหนูได้
น้องปาย
น้อง
น้องปลายฟ้า
ฟ้าครับ
น้อง
น้องฟ้
ฟ้า
ฟ้า
าปายฟ้า
เออน้องฟ้า
ครับผมส่วน ส่วนเพื่อนพี่ชื่อม่านน้ำนะครับผม
มาน้ำชื่อชื่ออะไรนะ
มาน้
ม่านน้ำ
ชื่อม่านพี่ม่านยินดีที่รู้จักค่ะน้องฟ้า
ปลายฟ้าม่านน้ำส่วนพี่ชื่อลูกไร
ก็ไม่รู้สินะ
ก็ไม่รู้
ก็ไม่รู้สินะ
ไม่ดีเหรอไม่ดีเหรอประดิษฐ์ไปใช่ไหม
เออเออเออนิดนึง
ชื่ออะไรคะลูก
ค่ะชะเอมวันนี้สอนรหามนตรีค่ะ รับบทเป็นอิงในตอนเป็นแม่เป็นเมียค่ะ
ชะเอมน้องชะเอมนะคะ
ครับผม
อันนี้คุณหน้าคุณตาไม่ต้องแนะนำก็ได้ลูก
ำโอเคครับผ่าน
เอาค่ะ
แม่เหรอ
ผ่านข้ามไปเลยครับครับ
เออใจเย็นดิใจเย็น
อันนี้เถอะพี่ขอร้อง
โอเค
เออ
มิวสิกครับอ่ารับบทเป็นม่อนในเรื่องเป็นแม่เป็นเมียครับผม
อ๋อเล่นเรื่องเดียวกับน้องชะเอม
เป็นแม่เป็นเมียชื่อตอน
ครับ
เป็นแม่เป็นเมียและเป็นมิว
เก๋มาก
เออ
ด้วย
นะครับผมอ่ะ
เป็นผมด้วยเหรอ
เออฉันอยากเป็นแม่และเป็นเมียนะเป็นพูดตรง
เดี๋ยวก็ได้เป็นโห
ฉันอยากเป็นของใครสักคนมากกว่าเลย
คุณเข้าใจ
แรงกว่า
รุ่นเราคุยกันได้เรื่องนี้นะ
ลักษณะเหมือนออกฟรีแลนซ์ตลอด อยากเป็นของใครสักคน
ฉันไม่รู้จะพูดยังไง
นะครับถัดจากน้องมิวสิกมา
ค่ะ
สวัสดีค่ะแพรวอลิสลาเริงมวลเล่นเป็นนัทจากตอนทอมแฮงค์ค่ะ
แกเลย
อ๋อน้องแพรวเล่นเล่นตอนของพี่ทราย
อ่า
ตอนนี้ใส่กำกับค่ะ
พี่ทรายล่ะคะ
ทรายอินทิราเจริญปุระค่ะ
กับอัลบั้มคุยคุยกัน
พอแล้ว กำกับตอนทอมแฮงค์ค่ะ
ค่ะ
นะครับผมเอาล่ะและนี่คือนักแสดงนะจากภาพยนตร์เรื่องรักจัดหนักนั่นเอง
คือเรื่องนี้เนี่ยเป็นรักจัดหนักรวมสามหนังไว้ก็คือไปเสม็ด
อืม
เป็นแม่เป็นเมียแล้วก็ทอมแฮงค์
แล้วก็ทอมแฮงค์
เรามาเล่าก่อนว่าโปรเจกต์นี้มันเกิดขึ้นได้ยังไงคะพี่ชาย
เอ่อเริ่มจากพี่หมูค่ะพี่หมูสุภาพซึ่งเป็นใช่ค่ะเป็นบกของไบโอสโคปก็
พี่หมูไบโอสโคปเนาะ
ครับ
มีดำริขึ้นมาว่าคิดว่าถึงเวลาแล้วที่เราจะต้องทำหนังคือ ก่อนหน้านี้ก็จะรู้ว่ามันจะมีการประกวดหนังสั้นทำหนังสั้นอะไรกันอยู่เรื่อยๆแต่ว่ามันก็เหมือนจะยังอยู่ในวงที่
ค่ะ แคบแคบของเรา
ที่ที่จำกัดเออรู้กันเองดูกันเองสนุกกันเองอวยกันไปมาอะไรอย่างเงี้ยคราวนี้ก็คือ
ครับ อืม
ถ้าอยากให้มันออกมาในวงกว้างแล้วก็ แล้วก็พูดถึงเรื่องที่มันมันมันขยายขึ้นอะไรอย่างเงี้ยมันก็คือคงต้องทำเป็นหนังใหญ่
อือฮึ
ที่ที่
อืม
ให้คนทั่วๆไปหาดูได้ง่ายตามโรงหนังทั่วๆไปอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะ
ครับ
แต่ว่าเราก็ยังทำยังคงความเป็นหนังสั้นอยู่เพราะว่า
อืม
ผู้กำกับแต่ละคนก็ ไม่ใช่พี่น้องร่วมบุทรกันมานะมันก็จะทำยากสักนิดนึงในการที่จะมา
ถ้าสมมติว่าสามคนต้องมากำกับเรื่องเดียวกันมันจะยากมาก
ใช่ค่ะนี่คือเรื่องละสองคนด้วยนะจริงๆแล้ว
ฮะจริงเหรอ
ไม่ไม่ไม่เรื่องนี้คนเดียวค่ะ
จริงๆอ๋อมีมีเป็นแม่เป็นเมียคนเดียวค่ะเป็นคนเดียวคนเดียวเอาอยู่ค่ะ
อ๋อ
ใช่
อืม
คนไทยก็คือแบบว่าต้องต้องมีกำกับร่วมไปเสม็ดก็จะมีกำกับร่วมเหมือนกันแต่ สามสามเรื่องแต่เป็นธีมเดียวกันก็คือท้องไม่พร้อม
อืม
อื
อ๋อก็คือว่าอ่ามีน้องก่อนวัยอันควร
ม เกินเกินวัยเหลือเกินเรื่องท้องไม่พอ
ใช่เป็นเรื่องของอุบัติเหตุ ของเราพร้อมมากๆแต่ไม่ท้องนะคะ
ฮะ
ตีแผ่กันนะ
ตีแผ่กันเลยดีกว่าเอาน้องๆฟังไว้นะ
ตีแผ่กัน เออ ก็คือเป็นเรื่องท้องไม่พร้อมตีแผ่ปัญหาวัยรุ่น
อืม อ่านะครับผมซึ่งอ่าความคิดของน้องทรายทรายเนี่ย การเป็นผู้กำกับเนี่ยมันปิ๊งมาจากตรงไหนครับอยากทราบมากเลย
คืออยู่ไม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 ่ได้ว่ามีไอเดียเริ่มต้นอะไรมาก่อนแต่ว่าพี่หมูมาถามพี่หมูมาถามว่าเฮ้ยสนใจไหมมันมีโปรเจกต์นี้อยู่
หรือว่าเราเล่นหนังเยอะ อ่า
เราก็ถามว่าถ้าจะ คือถ้าอยู่ๆให้ทำเลยปล่อยเดี่ยวไม่ไหวว่ะพี่อะไรอย่างเงี้ยคือมันยากมัน
อ่าฮะ
เรา
มันยิ่ง
รู้สึกว่ามัน
ไม่เคยทำ
ใหญ่ไปอะไรอย่างเงี้ยเออ
อ่ารู้สึกว่ามันเป็นงานที่ค่อนข้างยาก
มันยากมันยากมันรับผิดชอบเยอะอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็เลย งั้นเอางี้เสนอไอเดียไปก่อนว่าสำหรับประเด็นนี้ใจมีไอเดียแบบนี้
อือฮึ
อืม
พี่หมูโอเคไหมถ้าโอเคก็เดี๋ยวต้องให้คนมาช่วยนะอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็ก็ก็บอกไปอย่างนี้แต่ก็ไม่เคยถามพี่หมูนะว่า เออทำไมถึง
ทำไมมาชวนทรายยังไม่
เออทำไมมาชวนทรายอาจจะชวนโอปอลแล้วโอปอลไม่ว่างหรือเปล่าช่วงนั้นไม่ได้รับโทรศัพท์ เธออาจจะพลาด
ฉันทำอะไรอยู่วะ
กินเหล้ากับผู้ชาย
โอ๊ย
กำลังทำตัวให้พร้อมกำลังทำตัวให้พร้อมอยู่
โอ้ยพี่มีเรื่องเล่นแล้ว พี่มีเรื่องเล่นแล้ว แกก็ไปกินเหล้าดิ้วผู้ชายอยู่ดินะครับผม
แกเห็นฉันอยู่ซอยคาวบอยเหรอ
แสดงว่า กินกินร้านเดียวกันนั่นแหละแต่พอดีตื่นก่อน
เออ อย่ามายุ่งกับผู้
แต่
จังหวะ
หญิงวัย
ปวด
ดี
สามสิบนะ
ปวดตรงนี้
อ่า
ปวดตรงนี้สายก็บอกว่ามันก็อาจจะเป็นอีกหนึ่งความสามารถความท้าทาย
ค่ะ อืม
ที่แบบอยากจะพิสูจน์ตัวเองด้วย
ก็ ก็ก็ก็คิดว่าเฮ้ยมันโอกาสมันมาถึงแล้วอ่ะก็ก็ลองดูอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็รู้ว่าพี่หมูคงไม่ปล่อยให้แบบเคว้งคว้างเฟ้งฟ้างอยู่คน
ครับ
อืม
เดียวอะไรอย่างงี้แน่ๆแล้ว
อืมอืมคงเชื่อเชื่อประมาณหนึ่งแหละสำหรับในตัวทรายใช่ไหม
นะอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็เสนอไอเดียไปพี่หมูเขาเฮ้ยเขาก็โอเคนะอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่ว่าเราก็บอกไปว่าเราทำเป็นบททำไม่เป็นอะไรอย่างเงี้ยก็ก็แค่นั้นก็เลยมีช่วยกันกับน้องอีกคนก็คือก่อชื่อ
ครับผม อืม ฮะ
ค่ะ
น้องก่อนะคะก่อก็คือจะเป็นดูสายเทคนิค
ครับ
อืม
ไฟมุมกล้องตัดต่อเราก็
อ๋อดู
อ่า
production ต่างๆ
กำกับ acting ไปเอาอย่างนี้เล่นอย่างนี้
อืม
อ๋อ
ดราม่ากันไป
ก็คือแบ่งกันคนละ part
ใช่ก็เอาทำในสายตัวเองถนัด
แต่คนที่ดูมาลือว่าสนุกและละเอียดมาก
ครับผม
หรือไกลมา
คือคน คนลือคือ
คนลือ
กันชอบมาก
อ๋อน้องกันไปดูแล้วเหรอไป
ไปดู
กันไป
ดูแล้ว
เพรสมา
ไปมายืนยิ้ม
นะครับผมซึ่งซึ่งเขาบอกว่าผู้กำกับในภาพยนตร์เรื่องนี้เป็นผู้กำกับใหม่หมดเลย
ค่ะ
ไม่หมดค่ะแต่ว่าอย่างของทั้งสองตอนนั้นก็คือเรียกว่ามีผลงานทำหนังสั้นกันมาแล้วคือในวงหนังสั้นก็จะ
ก็คือเป็นผู้กำกับหนังสั้น
คุ้นเคยกันดีอยู่ใช่
อย่างไปเสม็ดผู้กำกับคือ อ
คือพาดกับป้องค่ะ
พี่พาพัฒนกำจรกับเอ่อพี่ป้องไพรัตน์คุ้มวันครับ
ค่ะ
ไพรัตนี่เป็นเป็นผู้ช่วยตอนเก้าวัดป่ะใช่ใช่ไหมเขาก็คือเคยแบบ
อื ม คร่ำวอดแหละ
ผ่านงานผู้ช่วยมาอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
นะคะแล้วเป็นแม่เป็นเมียล่ะคะ
ครับผม
เอ่อพี่แอนดี้ค่ะอนุชิตมวลพรหมค่ะ
ครับหรือว่าภาษาไทยชื่ออึ่งครับพี่อึ่ง
แอนดี้อึ่งคล้ายๆแอนดี้เหลาแต่ว่าเป็นแอนดี้อึ่ง
อันนี้เหรอ อันนี้อึ่ง
อะไรอย่างเงี้ย
พี่อึ่งก็กำกับคือ
นะฮะ
ครับ
ทุกคนต่างคร่ำวอดในวงการหนังสั้น
อืม
ครับผม
ทีนี้ถ้าลองคร่าวๆได้ไหมคะว่าแต่ละเรื่องอาจจะเป็นแบบเรื่องย่อยังไงบ้าง
อ่ะเอาไปเสม็ดมา
สั้นๆอย่าเยอะอย่าเฉลย
อ่ะจัดไปที่
ไปที่ฟลุกกับฟ้า
ถูกต้องครับผม
ปลา
ครับ
ฟ้า
ปลาก่อน
ฟลุกเอาเลยค่ะฟลุก
อ่าก็โยนกันอย่างนี้
นะฮะ
<laughs> ครับก็ไปเสม็ดครับเป็นเรื่องของเด็กม หก ครับแล้วก็เรียนจบ ก็ก็เลยไปเอนทรานซ์ทิ้งไว้แล้วก็ทีนี้เหมือนเรียนจบกันแล้วช่วงชีวิตหนึ่งก็เลยไปหาที่เที่ยวกันครับแล้วก็เลือก location ว่าเราอยากไปเที่ยวทะเลกัน
อืม
ก็เลยไปที่เกาะเสม็ดครับแล้วก็
ซึ่งเสม็ดต้อง
อ่า
หยุดหยุดไปกินตับเป็ด
ใช่
อ่า
ครับผม
ไปคำเล่าลือไปคำเล่าลือ
เจมันเป็นเด็กวัยรุ่น
ใช่
โฟกาหรือเปล่า
ประเทศไหนวะเนี่ย
ไปกินไปกินโฟกา
อ่าฮะนะครับผมก็คือมีสโลแกนไว้รู้ก็ทราบกันอยู่แล้ว
ไปด้วยกันได้นะ
ใช่ครับแต่ว่าเราก็ไม่ได้ตั้งใจจะไปเกาะเพื่อจะไป
นะฮะ
เสร็จนะครับ
ไปแบบว่าไป
ก็คือเราไปอยาก
ปาร์ตี้อะไรไปอย่างเงี้ย
เออเราเห็นว่าทะเลมันสวยดีก็เลยเลือกที่จะไปเสม็ดอะไรอย่างเงี้ย
เพื่อไปเสร็จ ไม่ได้ไปเกาะเพื่อเสร็จ
ครับผม
แล้วก็พอไปเสม็ดเสร็จปุ๊บเนี่ย <laughs> ไม่ได้เสร็จปุ๊บ
เฮ้ยพูดเองฆ่าตัวตายชัดๆโถน้องมันยังใหม่จริงๆด้วย
ไม่ไม่ ไม่ไม่ไม่คือคำมันเพราะ ผมไม่ได้คำ คือ
มันเด็ก
คำอันนี้กันนะ
เอา
อ่ะ เราไป
เออเลย
ไปเสม็ดพอไปถึงแล้วยังไง
เออ
อ่าพอไปถึงเนี่ยก็เล่นน้ำทะเลแล้วก็เพราะผลเอ็นทาน
ขอบคุณมากกอบกองทราย
ขอบคุณนะ
จะบอกทำไม
แล้ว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 ถ้าไปพัทยา
แล้วก็
แล้วพยายามไปกินส้มตำเออ
เอ้ยพอพอผลเอนทรานซ์ออกเนี่ยก็ปรากฏว่าเอ็นติดอะไรเงี้ยเราก็เลยยิ่งมีปาร์ตี้ตอนกลางคืนกันอย่างเงี้ยครับ
อ่า ก็เลยดีใจใหญ่
สนุกไม่ยั้งสนุกไม่
ใช่ก็เลย
เลยก็เลยสุขกันเต็ม
ยั้ง
ยิ่งดื่มอะไรกันแล้วก็ตามชื่อของเกาะเนี่ยด้วยความคำล่ำลือแล้วก็อะไร
เหนียว
สโลแกนต่าง
อย่างเงี้ยมันก็เลยมันก็เลยเกิดเหตุการณ์
อืม
ท้าทาย
บางอย่างขึ้น
อ่
อืม
บนเกาะที
า
อ่าคือสองคนก็ท้าทายอำนาจมืดของเกาะ
นี้พอกลับมาจากเสม็ดเนี่ย
อ่า
นั้นขึ้นไง
<laughs> ก็เลยเกิดเรื่องเครียดตามมาครับ
ครับผม โอ้โหแต่ว่าต้องไปชมในภาพยนตร์
ใช่
ๆไปชมเรื่องราวต่อว่าจะแก้ปัญหายังไงกับสิ่งใดๆที่เกิดขึ้น
ยังไงแล้วก็ มันเป็นยังไงอะไรเงี้ย
ถูกต้อง นะครับเป็นแม่เป็นเมียละฮะเป็นยังไงบ้างครับสำหรับเรื่องนี้
อืม
ก็อ่า เข้าขาเรื่องเข้าขา
ซ้อมกันดีเลย
มิวก่อนละกันมิวก่อนโอเค
อ่าอ่า
ก็จริงๆแล้วอ่าตอนไปเสม็ดเนี่ยคือว่าอ่าเขาเหมือนกับเอ็นติดแล้วใช่ไหมครับแต่ว่าตอนตอนมิวกับอ่าเอมเนี่ยคือ
เออ เออท้องแล้ว
ยังยังไม่เรียนจบมหกเลยครับยังเรียนไม่
ไม่ไม่เรียนไม่จบใช่แล้วก็
ตายแล้ว
จบเลย
ท้องก็
ลูก
ทีนี้เนี่ยคือมิวก็เหมือนกับเป็นดาวเด่นอะไรเงี้
น่าอิจฉา
ชีวิตดีจริง
ยเป็นดาวเด่นของโรงเรียนเลยครับอันนี้ก็เป็นดาวเด่นเหมือนกันอะไรเงี้ยคือต่างคนก็คือแบบมีอนาคตที่สดใสอยู่อะไรเงี้ยครับ
เออ
ครับ
แล้วพอมาคบกันเป็นแฟนกัน
อืม
อืม
อ่าในเรื่องเป็นอิงใช่ไหมอิงก็เกิดคันหูขึ้น
อ๋อไม่รู้เป็นอะไร
เอาสำลีมาปั่น
เออ
เออเออ
คนเลย
เราก็เลยเอาสำลีไปปั่น แล้วก็เกิดอ้าวเหรอครับโอเคโอเคครับ
ไม่ต้องอธิบาย process
เอาข้ามเอาข้ามเลย
ค่ะเป๊กสวัสดีลูก
ครับผม ครับผมนะฮะนะครับ
อืม
อีเป๊กแต่งตัวจัดมาก
อ่า นะครับเดี๋ยวให้น้องปอก็ทักสามีรายทาง
เออ
ครับ
ต่อลูก
ครับ
เราเกิดท้องขึ้นมาโดยที่ยังเรียนไม่จบเลยอะ
ผู้หญิงครับท้องผมไม่ได้ท้องครับหญิง
พี่มิวสิกทอง
เอออ่ะ
ท้องฮะ
อ่าฮะ
กูงง process ละ
ก็คือว่าก็คือทุกคนก็จะมีแบบว่าท้องขึ้นมา
ครับ
อืม
ใช่ครับ
โดยที่ไม่ได้ตั้งใจ
ใช่ยังไม่พร้อมเลยครับยังบางคนยังเรียนไม่จบอะไรเงี้ยครับ
อืมพร้อมไม่พร้อม
ครับเพราะฉะนั้นแล้วก็ต้องเข้าไปชมว่าวิธีการแก้ปัญหาของ
อืม
จะทำยังไง
แต่ละเรื่องเนี่ย จะจบยังไงบ้าง
ใช่
ใช่ครับ
ใช่ค่ะ
จริงๆแล้วจริงๆแล้วมันไม่ใช่วิธีการแก้ปัญหาครับจริงๆแล้วมันเป็นปัญหาที่จะเกิดต่อจากเวลาเราทำ
นะครับ
อีก
อะไรไปใช่ครับ
อืม
เออ
มากกว่าเป็นแบบปัญหาให้เราเห็นเลยครับว่า
อืม
เจ๋งมาก
เราจะเจออะไรบ้าง
เมื่อเราไม่พร้อม
ครับผม
อืม
แล้วสิ่งที่เกิดขึ้นแล้ว
คนเรามันจะไม่พร้อมด้วยปัจจัยใดได้บ้างอะไรอย่างเงี้ย
เอ
ครับ
เออมันหลากหลาย
้ยแอบ มา
นะฮะ
ทอมแฮงค์ของเราล่ะ
ครับผม
ค่ะ
อ่ะพูดมั่ง
สวัสดีค่ะ
ยังไงลูกน้องพาทอมแฮงค์ยังไง
อ๋อมันมันมันเป็นเรื่องเกี่ยวกับนัดซึ่งเป็นนักกีฬาบาสหญิงอะค่ะ
ครับ
แล้วแบบใจเขาเป็นแมนร้อยเปอร์เซ็นต์อย่างนี้มีแฟนเป็นผู้หญิงอย่างนี้สนิทกับเพื่อนนักกีฬาบาสผู้ชาย
อ่า
คือหนูอะเล่นเป็นบทนี้ใช่
อย่างนี้ ใช่ใช่ค่ะ
เล่นเป็นตัวเองใช่
ไหมเออ
ไม่เหมือนเลยเนาะแย่
ไหมคะ
ไม่เป็นไร
จัง
อย่าอย่าอย่า
ลูก
ยอมรับเถอะ
เออเอาละเอาละ
คือแบบ
พ่วงกับถึงขนาดเอ่ยว่าเอาละ
เออเอาล่ะ
เอาละเอาละ
ตรงนี้
พ่วงกับขอไว้
นะครับ ฮะ
ค่ะ
ทอมแฮงค์เป็นนักบาสผู้
ค่ะ
ใช่
หญิงแต่จิตใจเป็นเป็นผู้ชาย
ใช่แล้วค่ะ
แล้วจบยังไงเดินทางยังไงครับเรื่องนี้
คือเขาก็เดินทางไปปาร์ตี้บ้านเพื่อน
อือฮึ
แล้วก็ไปเมาแล้วก็ไปแฮงก์แล้วก็ชีวิตก็เลยแฮงก์เลยค่ะ
แหม่บอกเกิด
เขาไป featuring กับผู้ชายอะค่ะ
อ๋อ
ใช่ครับ
ชีวิตถึงจุดเปลี่ยน
เออ
อืมเปลี่ยน
ครับ
ถ้าฟังดีๆปัจจัยมันก็ ที่ก่อให้เกิดเหตุเนี่ยในวัยเด็กที่เห่อกับชีวิตที่กำลังโตเนี่ยมันก็จะลุ่มหลงได้ง่าย
คือมันกำลังจะแบบ เหมือนจะได้รับผิดชอบอะไรบางอย่างแต่ก็ยังเอาไม่อยู่เลยประมาณอย่าง
อืม
ฮะ
นั้นมากกว่า
อืม
ครับผม
ซึ่งมันเป็นปัญหาใหญ่อย่างพี่สายทำเรื่องนี้ปอก็ว่าต้องต้อง
อืม
research เยอะว่า
อุยพี่ดูย้อนย้อนชีวิตตัวเองเลย
เออ
กด playback อย่างเดียวเลยกด playback กด playback ไปเรื่อย
payback ชีวิต อย่างพอเราโตขึ้นมาเราจะรู้ว่าเมื่อเราโตขึ้นระหว่างทางเพื่อนเราที่โตมาด้วยกัน
ฮะฮะ
มีอันเป็นไปหลากหลายจากกรณี
ๆเออ ต่างๆนานา
อย่างนี้อย่างนี้
จริงๆคือดูทรงมาดีๆทำไมมันตกขอบไปได้อะไรอย่างเงี้ย
แล้วพอเวลา เนอะ ทำไมช่วงม หก เธอพลาดช่วงปีสองเธอพลาด
ใช
วัน่นี้ฉันโตเป็นผู้ใหญ่เธออยู่ที่เดิม
อืม อือฮึ
นี่คือสิ่งที่เกิดขึ้นเมื่อไม่พร้อม
อือฮึ
อืม
หรือชีวิตมันจะถึงจุดเปลี่ยนได้ง่ายซึ่งมันเป็นปัญหาน้องๆและเรื่องนี้นักแสดงและผู้กำกับทุกคนรวมทั้งพี่หมูต้องการจะตีแผ่เพื่อให้อย่างน้อยยังคิดขึ้นได้
ใช่คือคือต้องบอกก่อนนะว่าไม่ได้สอน
อืม
อืม
เราเองเราเองเรายังมีความเป็นวัยรุ่นสูงเราไม่ชอบให้คนสอนเหมือนกันแล้วเราก็
ใช่
อืม
เราเชื่อว่าวัยรุ่นทุกคนก็ไม่ชอบให้ใครมาแบบทำอย่างนี้สิทำอย่างนั้นสิอย่างนั้นเขาไปเรียนเขาไปโรงเรียนก็ได้อะแต่ว่านี่คือมันเหมือนแบบว่า
อืม
เฮ้ยเรารู้ว่าเธอกำลังคิดแบบนี้
อืม
เราเราเรายกตัวอย่างเรื่องเพื่อนเราให้ดูแล้วกันเออมันคือมันคือเป็นอะไรแบบนั้น
เราสะกิดเตือนแล้วกันว่า มันเป็นอย่างนี้ถ้าอยู่รับได้ก็โอ
เหมือนกับ เป็น case study
เออ
เออ
อืม
ให้สำหรับผู้หญิงที่กำลังเป็นวัยรุ่นแล้ว คิดว่าปล่อยตัวปล่อยใจอ่ะมันจะเกิดอะไรตามมา
หรือผู้ชายก็ได้หรือผู้ชายเองก็ตามที่แบบเฮ้ยก็
ครับ
อยู่ในวัยรักสนุก
โอเคมีความเชื่ออะไรแบบประหลาดประหลาดความเชื่อทางสุขศึกษาในแบบแปลกประหลาดอะไรอย่างเงี้ยเออ
อ่าฮะ
ว่าแบบ
อาจจะแบบว่า
เอาอยู่เนาะเอาอยู่เอออะไรอย่างเงี้ยหน้าเจ็ดหลังเจ็ดอะไรว่ากันไปแต่ว่า
ระยะปลอดภัย อย่างนี้ ถูกต้อง
มันก็ไม่ใช่ไงบางคนนับช้าไงคือบางคน
อ่าฮะ บางทีมันมีคลาดเคลื่อนกันได้
อย่างเงี้ยใช่ไหมเออมันไม่เหมือนกัน
ฮะ มันสามารถเกิดอุบัติเหตุตรงนั้นได้
พี่ชายอย่างเงี้ยบางคนนับช้างอ่ะ
เออ
คือนางพยายามพยายามอธิบายเข้าใจ
เข้าใจว่า แบบอ้อม
ก็แกก็บอกให้มันชัวร์สิ
อะไรวะ
แกก็บอกไม่ชัวร์ว่าวันไหน
ทีนี้เนี่ยเราว่าตั้งแต่ทำเรื่องนี้ขึ้นมามันเป็นกระแสได้ในระดับหนึ่งเลย เพราะว่าเราเห็นโปสเตอร์ไอ้เราเห็นเอ่อโปรโมทต่างๆ รวมทั้งที่ผ่านมาทางเน็ต
อืม
trailer ต่างๆที่ผ่านมาทางเน็ต
อืม
ครับ
เนื้อหามันค่อนข้างแรง
มันเปรี้ยวเราใช้คำว่ามันเปรี้ยว
มันเปรี้ยว มันชัด
อือฮึ
มีตอนทำมีลังเลมีคิดอะไรไหมพี่สาย
หมายถึงว่าเออ
คิดจะทำโปรเจกต์โดยตีแผนเนื้อหาเนี้ยค่ะ
คือจริงๆอย่างตอนของเราอะถ้าใครที่ไปดูมาแล้วหรือไปดูรอบเพรสมาวันนี้ก็เข้าวันแรกด้วยนะคะก็จะรู้ว่าเราของเราจบแรงเลยแหละแต่ว่าก็ก็คือคุยกันกับพี่หมูว่าถ้าสมมุติว่าทำเราก็เอาเอาตามอย่างที่เราคิดก่อนอะ
ครับ อ่าฮะ
เออแล้วไม่งั้นถ้ามันประนีประนอมมันก็
อืม
มันก็จะต้องประนีประนอมกันเรื่อยไปอะไรอย่างเงี้ยเราแต่ว่า
ของทรายนี่คือใน part ของทอมแฮงค์
ทำแพงค่ะแต่คือ
จะจบค่อนข้างแรงนิดนึง
ก็ก็คือถือว่าเป็นทางเลือกที่ค่อนข้างแรงอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าเราเราเชื่อว่าเราสามารถตอบปัญหานี้ได้ไง
ครับ อือฮึ
เพราะว่าเราไม่ได้บอกว่าเราเป็นข้อสรุปของทุกๆของสิ่งที่มันจะต้องเกิดขึ้นแน่ๆเราแค่แบบเฮ้ยมันก็เป็นทางเลือกนึงอะไรอย่างงี้แค่นั้น
อื
เอาล่ะนะครับเดี๋ยวขออนุญาตเบรกสักครู่หนึ่ง
ม ฉันเลยอยากดู ได้ค่ะ
เดี๋ยวกลับมาเดี๋ยวจะมาถามน้องๆกันบ้างเพราะว่าแต่ละคนเนี่ยได้ข่าวว่าเป็นนักแสดงหน้าใหม่หมดเลย
ใช่
ยกเว้นฟลุก
ยกเว้นน้องฟลุกอาจจะมีผลงานมาบ้างแล้ว
ดังนั้นจะไม่คุยกับฟลุกใช่ไหมคะ
ใช่
คุยดิ
คุยสิพี่ชาย
ใจร้ายเหรอ
เมื่อเมื่อกี้ยังไปไปผิดไปถูกอยู่เลยมีโอกาสแก้ตัวหลังเบรกนะครับ
อ่าเดี๋ยวเรามาคุยกับฟลุกลูกแม่และนักแสดงทุกคน
เพราะฉะนั้นแล้วใครที่อยากจะถามคำถามอะไรคุณผู้ชมและคุณผู้ฟังนะฮะทาง
นะคะ
สี่ แปด ศูนย์ สอง เก้า เก้า สี่ ส่งมาถามพวกเขาได้เลย
ค่ะ
นะครับเดี๋ยวเบรกสักครู่หนึ่งแล้วก็ เอส เอ็ม เอส อย่าลืมส่งมานะครับเมื่อคนดังขอจัดหนัก
สี่แปดศูนย์สองเก้าเก้าสี่ค่ะ
อยากจัดอะไร สักครู่เดียวทั้ง Green Channel แล้วก็ เก้าสิบสี่ EFM กับไก่คุย
ตุ้ยเขีย
เดี๋ยวมาจ้า